ไบร์ท วชิรวิชญ์ขอโอกาสปรับปรุงตัว ผมจะเป็นตัวอย่างของคนที่เคยทำผิดพลาด หลังจากที่เกิดดราม่าไบร์ท วชิรวิชญ์นั้นครับถูกแฉพฤติกรรมต่างๆ จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์พร้อมกับแฮชแท็กบอยคอตไบร์ท ต่อมาครับหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์นั้นได้โพสต์ทวิตเตอร์อีกครั้ง ที่มีเนื้อหาใจความครับว่า ผมอาจจะเป็นแบบอย่างที่ดีสมบูรณ์แบบให้ทุกคนไม่ได้ แต่ผมจะเป็นตัวอย่างของคนที่เคยทำผิดพลาด แล้วอยากปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสครับ โดยหลังจากที่เจ้าตัวนะครับได้ทวีตข้อความดังกล่าวออกไป ก็มีแฟนๆนะครับเข้ามาส่งกำลังใจให้หนุ่มไบร์ทกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ